สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ ผมสแตม Power Ranger Talk Talk นะฮะกลับมาได้ข่าวสารในวงการ Power Ranger เพื่อนๆทราบกันนะครับ ในวันนี้นะฮะจะมาพูดถึงข่าวนะฮะจากไลน์ Lightning Collection นะครับผมเรียกว่าเป็นข่าวหลุดที่มากันประจำอยู่แล้วสำหรับไลน์ไลน์นี้นะฮะ ทาง Illuminati เนี่ยเขาให้ข้อมูลไว้นะครับผมว่าปลายปีนี้นะฮะจะมีการออกของเล่นที่เป็น Original Ranger ออกมานะครับสำหรับหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับคำว่า Original Ranger นะฮะอย่างที่รู้กันอยู่แล้วก็คือ Power Ranger เนี่ยเป็นการเอา Super Sentai ของทางญี่ปุ่นเนี่ยมา adapt ในการทำในรูปแบบของตัวเองนะฮะแล้วก็มีจักรวาลเป็นของตัวเอง นะครับซึ่งส่วนมากเนี่ย character ในยุคนั้นยุคก่อนๆเนี่ยก็จะเป็น character เดียวกันนะครับเปลี่ยนแค่ตัวนักแสดงเปลี่ยนเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้ แต่ชุดเชิ้ตเนี่ยเหมือนเดิมนะครับอาจจะมีการเติมแต่งนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าพอเป็น Original Ranger เนี่ยก็คือทางทางอเมริกาเนี่ยทาง Hasbro ถ้าปัจจุบันก็คือ Hasbro นะฮะสร้าง character นี้ขึ้นมาเองนะฮะโดยผ่านทางสำนักพิมพ์ Boom Studio ที่เป็นคนดูแลจักรวาลของ Power Ranger มาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก จนถึงปีปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ Original Ranger เนี่ยมีหลายตัวนะฮะ ถ้าอย่างที่เคยทำคลิปไปแล้วเนี่ยก็จะมีอ่า Mighty Morphin Purple Ranger แล้วก็ Mighty Morphin Orange Ranger อะไรพวกนี้นะฮะ กลับไปดูกันได้นะครับ ก็ทีมที่จะมาทำเป็น Original Ranger เนี่ยก็คือทีม Power Ranger Omega นั่นเองนะฮะ หลายๆคนอาจจะงงนะฮะ เอ้ย Omega เนี่ยมันเคยทำออกมาแล้วนะพร้อมกับมอเตอร์ไซค์ไง ที่หน้าตาแบบนี้นะฮะ ซึ่ง อันนั้นเป็น Power Ranger เอส พี ดี แล้วก็มี Power Ranger ชื่อ Omega Ranger อยู่ในทีมนะฮะ แต่อันนี้เนี่ยเป็นทีมเลย เป็นชื่อทีมเลยนะครับ Power Ranger Omega นะครับ โดยทีมทีมนี้เนี่ยเขาจะทำหน้าที่คล้ายๆตำรวจตระเวนชายแดนนะฮะ เป็นตำรวจอวกาศอะแบบเดียวกับพวก Green Lantern อ่า Nova Corps ในจักรวาล Marvel ดี ซี พวกนี้นะฮะ ทีมทีมนี้เนี่ยเขาจะคอยพิทักษ์จักรวาลเนาะไม่ให้พวกสัตว์ประหลาดหรือว่า คนร้ายๆชั่วร้ายอะไรพวกนี้บุกเข้ามาสู่จักรวาลด้านในได้นะเรียกว่าอยู่ชายขอบของจักรวาล เลยก็ว่าได้นะครับ โดยทีมทีมนี้เนี่ยถ้าให้เล่าประวัติเดี๋ยวผมจะเล่าย่อๆให้ฟังเอาไว้เดี๋ยวทำคลิปเต็มๆอีกทีนะฮะทีมนี้เนี่ยก็จะโดน อ่ามันมีมานานแล้วนะฮะเป็นที่ดูแลจักรวาลมานานแล้วเป็นพันๆปีแล้วก็จะมีการส่งถ่ายตำแหน่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ จนถึงอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งนะฮะอ่า Shattered Grid นะฮะถ้าใครอ่าน comic อยู่ก็จะรู้จักอีเวนต์นี้ซึ่งเป็นอีเวนต์ที่ตัวของลอร์ดดาร์คอนที่เป็นร่าง ชั่วร้ายของทอมมี่โอลิเวอร์ในจักรวาลคู่ขนานเนี่ยเขาพยายามจะยึดครองทุกจักรวาลนะเชื่อมต่อกับ Morphin Grid เพื่อจะครอง จักรวาลนี้นะครับผมซึ่งสุดท้าย ถ้าเราได้อ่าน comic ต่อก็จะรู้นะฮะว่าเราก็ชนะเข้ามาได้แล้วก็มีการกู้จักรวาลที่มันเคยแบบล่มสลายแล้วนะฮะให้กลับมาซึ่งการแบบกู้จักรวาลอันเนี้ยมันมันไม่เหมือนของ Marvel หรือ ดี ซี นะเพราะว่าอย่างของ Marvel ดี ซี เนี่ยเวลาเรากู้จักรวาลไปแล้วเนี่ยมันจะมีจุดต่างเล็กๆน้อยๆอยู่ในเรื่องใช่ไหมอย่างอย่างของ ดี ซี ก็จะมี Flashpoint ที่จะเป็นหนังล่าสุดนะฮะเป็นการ reboot จักรวาลหนังของเขา ซึ่งใน comic มันก็มีการ reboot นะ แล้ว character ก็จะมีการเปลี่ยนไปอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะ ของจักรวาล Power Ranger เนี่ยมันไม่ได้ reboot ขนาดนั้น มันเหมือนแบบ อ่าเราแค่ซ่อมส่วนที่มันพังให้กลับมาเหมือนเดิมเท่านั้นเอง แต่ว่าแต่ว่าก็อย่างที่บอกการซ่อมจักรวาลนะมันมี สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยๆก็คือ มันจะมีคนที่สามารถเข้าถึง Morphin Grid ได้ง่ายขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยจะใช้พลังจาก Morphin Grid ได้เนี่ยต้องเป็นคนที่ถูกเลือกนะฮะหรือมีอุปกรณ์ในการเชื่อมต่อกับ Morphin Grid แต่ว่า พอมันมีเหตุแบบเนี้ย คนผู้ร้ายเนี่ยมันก็สามารถดึงพลัง ของ Morphin Grid เอาไปใช้ได้เหมือนกันนะครับทำให้ หนึ่งในคนที่ดูแล Morphin Grid อยู่เนี่ยก็คือทูตสีน้ำเงินนะฮะในภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า Blue อ่า Blue Emissary นะฮะ ผมจะเรียกภาษาไทยว่าเป็นทูตสีน้ำเงินแล้วกันเนาะจะได้ง่ายๆ ทูตสีน้ำเงินเนี่ยเขาก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้แล้ว มันก็ต้องไปเรียกเอา คนที่คู่ควรเนาะ เพราะว่าผลงานเตะตาในในช่วง Shattered Grid นะฮะ นั่นก็คือสาม character ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับผม ใน ทีวีซีรีส์ของ Mighty Morphin Power Ranger เนี่ย ซีซั่นสองนะฮะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่นักแสดง สาม คนเนี่ยเขาจะออกจากเรื่องไปนะฮะโดยให้เหตุผลว่า เขาต้องไปทำหน้าที่เป็นทูตของสันติภาพของโลกนะฮะ ใน comic เนี่ยเขาก็เลยเขียนนะฮะเอาตรงจุดนั้นมาเขียนว่าจริง ๆ แล้วเขาไม่ได้ทำหน้าที่เป็นทูตนะเขามี ภารกิจนะฮะในการไป จัดการกับเหล่าร้ายที่จะสามารถเข้ามาจัดการหลุดเข้ามาในจักรวาลของเราได้ สามคนนั้นก็คือเจสันแซกทีนี่นั่นเองนะครับผมเรียกว่าเป็นมนุษย์น่าจะเป็นมนุษย์ ทีมแรกที่ได้รับ การเลือกให้มาเป็น Omega Ranger ในยุคปัจจุบัน ปัจจุบันใน comic นั้นนะฮะ ซึ่ง ทีมหลักๆของ Omega Ranger ในยุคนั้นเนี่ยเปิดตัวมาด้วย สี่ สี่ ตัวนะฮะแล้วภายหลังเนี่ยจะมีการเปิดตัวคนที่ ห้า มาด้วยนะครับแต่ว่าอันนั้นยังไม่พูดถึงนะเพราะว่าเนื้อเรื่องมันต้องขยับมาเป็นเมื่อปีที่แล้วนี่เอง แต่เนื้อเรื่องที่เล่าอยู่เนี่ยมันเป็นเนื้อเรื่องเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ มันก็จะ มีช่วงว่างระหว่างตรงนั้นอยู่ที่มีการเปลี่ยนสมาชิกสมาชิกอะไรพวกนั้นอยู่นะฮะเดี๋ยวเราเว้นเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เราเฉพาะส่วนของของพวกเจสันทีนี่อะไรพวกนี้เนาะ อ่า ทีนี้ action figure ที่จะออกมานะครับผมมันก็จะออกมาเป็นเจสันแซกทีนี่แล้วก็สมาชิกคนที่ สี่ ของทีม ซึ่งเป็นมนุษย์ต่างดาวนะฮะว่าชื่อว่าเคียร่านะครับผม ก็จะออกมานะฮะในรูปแบบของแพ็ครวมนะฮะเหมือนอ่าเหมือนไซโคเรนเจอร์เหมือนกับอ่า เอเลียนเรนเจอร์นะฮะเท่ากับว่าเราจะซื้อทีเดียวครบทีมเลย ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาซื้อทีละตัวทีละตัวเลยแบบนี้ แต่ข้อเสียของแพ็คพวกนี้ก็คือ เขาจะไม่มีหัวคนมาให้นะฮะทำให้แบบ เราจะรู้สึกเอ้ยเปลี่ยนร่างคนไม่ได้อะไรประมาณนี้ แต่ว่าสามคนหลักที่เป็นสมาชิกมนุษย์เนี่ยมัน มีโมเดลมาแล้วนะฮะถึงมันจะไม่ได้ตรงเดะมาก แต่ว่ามันก็เคยออกมาแล้ว ทำให้เราสามารถยังเอามาประยุกต์เล่นได้ น่าเสียดายก็ต้องหัวของเคียร่านี่แหละฮะเพราะว่าไม่เคยออกโมเดลมาเลย แล้วก็ไม่มีหัวมาให้เล่นด้วย นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะข่าวเกี่ยวกับ Omega Ranger ที่จะมาเป็น Lightning Collection ไปในปลายปีนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Power Ranger Talk Talk ได้นะฮะ วันนี้ก็ต้องขอลาขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ